สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า <coughs> ซื้อรถมือสองหนึ่งคันมาเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้ผม รถผมนะครับ ก็คือ ผมได้ไปซื้อ โชคมาสองคู่ คือผมดูแล้วเนี่ย โชครถผมเนี่ย แตก ก็เลย นี่นะครับ จะดูยังไงให้เห็น ก็คือ เนี่ย นะครับ โชคมัน แตกทั้งหน้าทั้งหลัง ดูโชคหลัง เห็นว่า มันจะเป็นคราบดำๆอยู่ เราก็เลย ไปซื้อโชค ที่ร้านมา นี่ อันนี้จะเป็น โชคหน้า โชคหน้า ซ้ายขวา เพราะอันนี้เป็นโชคหลัง หนึ่งคู่นะครับ <coughs> อ่า โชคชุดนี้จะเป็นโชคของ Revolution นะครับ ผมซื้อมา มันจะเป็นช่วง จัดโปรพอดีพอดีว่า <coughs> มันมี Express มา เปิดสาขาใกล้ๆบ้านผมนะครับ เป็น อ่า อะไรนะเขาเรียกว่า PETERSON นะครับ ซื้อมา สองคู่ในราคา พันเท่าไหร่นะ น่าจะพันเจ็ด น่าจะพัน พันพันเจ็ดหรือเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลง ขึ้นรูปให้ดู โชค Revolution สีเหลือง นี่สำหรับรถวีโก้โดยเฉพาะนะครับ <coughs> แล้ววันนี้เราก็จะไป ใส่โชคกัน แล้วดูนะครับว่า ใส่โชคมาแล้ว รถมันจะ <coughs> ดีกว่าเดิมแค่ไหน ไปกันครับผม ที่เราได้ใส่โชคไปแล้วนะ มาดูกัน เป็นไงครับเหลืองแอป โชคคู่นี้ เป็นโชคโหลดนะครับ สั่งมาเป็นสเปคโหลด ไปดูกันว่า ขี่แล้วมันจะเป็นยังไง นิ่มไหม ครับที่เราไป เปลี่ยนโชคเจ้าวีโก้มา ดูนี่ ดู สภาพโชค ดำปิดปีครับดูดิ อะไรครับเนี่ย ดูครับ กดไป ไม่ค่อยหนืดเลย ไม่ดีไม่ work ครับ อันนี้เป็นไงเนี่ยโชคหน้า ดูดิ โอ้โห แตกร้าวนะครับ นี่คือ ของเก่าที่มันมากับรถ วันนี้เราจะ มาทดสอบโชคกันนะครับ จากที่ เราไปใส่โชคเจ้าคันนี้มาแล้วโชค Revolution มัน ก็โอเคอยู่นะถ้าเทียบกับ โชคเดิม ผมว่าถ้าถ้าถ้าเกิดว่า โชคเสียเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนโชคเดิมเนี่ยผมว่า ราคามัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ผมว่าอันเนี้ยดีกว่าโชคเดิม มีกริป จะมีข้างหลังนี่มันจะ กระด้างอยู่บ้างนะเพราะรถมัน โหลดมาเยอะ อาจจะต้องไป เอาขึ้นสักนิ้วหนึ่ง เพราะว่ามัน ขับแล้วมันกระด้างมากเลย สายซิ่ง สายเลียน่าจะเข้าใจนะครับ เวลาลงหลุมทีนี้มันลำบากมาก ก็ไม่ใช่ลำบากหรอกแต่ว่ามัน ไงอะ มันกระแทกอะว่ากันดีกว่า ก็ น่าจะ ต้องไปเอาขึ้นนะครับ จากกล่อง สามนิ้วอาจจะเหลือแค่สองนิ้วพอ พอแล้ว เยอะกระแทกเหลือเกิน ถ้า ถ้าเกิดว่ามีโชคเดิม ใครที่อ่า เสียหรือว่า แตกหรือว่า ยังไง ลังเลกำลังลังเลอยู่ระหว่างจะซ่อมหรือจะซื้อใหม่นะครับเพราะว่าซ่อมผม ผมได้ยินว่าโชคหน้าน่าจะ น่าจะคู่ละพันนะ ซ่อมโชคโชคเดิมเนี่ย แต่ถ้า ใครสะดวกจะซ่อมก็ ก็โอเคนะคู่ละพัน ให้เขาเซ็ตหนืดมาให้ด้วยเลย คู่หลังนี่ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ